สวัสดีค่ะ มื้อสายๆของครูก้อยนะคะ วันนี้จะทำโปรตีน shake นะคะ กับผักผลไม้ต่างๆ นี่อุปกรณ์เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะแอปเปิลแดงแอปเปิลเขียวของครูก้อยนะคะ แล้วก็มีอะโวคาโดนะคะบีทรูทมะนาวมะเขือเทศ น้ำผึ้งชันโรง อันนี้คือเป็นตะกร้าธัญพืชของครูก้อยนะคะ มี pear seed เมล็ดฟักทอง มีงาดำออร์แกนิกคั่วเตาถ่านนี่นะคะ มี Good Grain ธัญพืช 3 ชนิดอัลมอนด์ flaxseed ลูกเดือย แล้วก็อันนี้นมแพะตัวนี้เกรดพรีเมียมรอทานนะคะ แล้วก็มีพวกนมอัลมอนด์ อันนี้ Ferty นางเอกของเราก็คือ Ferty ของผู้ชายก็เป็นเฟอร์ต้า
Further
แล้วก็เดี๋ยวกินวิตามินโอวาออด้วย
นะครับเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ ที่ต้องทำให้เป็นนิสัย นั่นก็คือการบริโภคแต่ของที่ดีๆ
นี่ ใช่ค่ะ
ผู้ชายก็ต้องกินเฟอร์ต้า
ผู้หญิงก็ต้องกิน Ferty นะคะ นี่นะคะอะโวคาโด นี่บีทรูทนะคะ ใส่เข้าไปชุ่มนะคะชุ่ม ตัวนี้เป็น plant based protein ไม่ใช่เวย์นะ แล้วก็ผสมมัลติวิตามิน 33 ชนิดมีคอลลาเจนด้วย กินแล้วแบบผิวพรรณก็จะดีด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีแลคโตส ไม่มีนมวัว นี่ดีกว่า เมลอนญี่ปุ่นนะ วันนี้ขอกินเมลอนญี่ปุ่น นะคะ คือผู้หญิงเนี่ย จริงๆในวัยเราเนี่ยควรจะกินโปรตีนขั้นต่ำอ่ะ 50 กรัม ครูก้อยก็เลยแนะนำว่าเป็น Ferty 2 ซอง ใส่มันฝรั่งเข้าไป จากนั้นวันนี้ครูก้อยใส่นมแพะก็ได้เนาะเราจะใส่นมแพะ ใส่เข้าไป เดี๋ยวจะใส่เมล็ดฟักทอง ใส่เข้าไป งาดำนี่ให้ทานวันละ4ช้อนพูนๆนะคะ ถ้าเรากินกับโปรตีน Ferty ก็คือครั้งละ2ช้อนพูนๆได้เลย top เข้าไป1 top เข้าไป2นี่ Good Grain นะคะ วิธัญพืชออร์แกนิก มีมาตรฐานผ่านอย.นะคะ คือ3ชนิดที่มันเหมาะกับ fertility อะค่ะ ก็ทำมาให้เลย2ช้อนพูนๆอ่ะเดี๋ยวเติมน้ำผึ้งชันโรงไปนิดนึง มันก็จะช่วยทำให้จุลินทรีย์ชั้นดีเนี่ยอยู่ในมดลูกแล้วก็ลำไส้ของเราสร้างความสมดุลนะคะอ่ะมาเริ่มเลยค่ะ โอ้มาดู texture สุดอะแบบนี้ Ferty 1ซอง นมแพะ1ขวด งาดำ2ช้อนพูนๆ Good Grain 2ช้อนพูนๆนะคะ บีทรูทครึ่งหัว แอปเปิลแดง1ผล แอปเปิลเขียว1ผล นะคะ น้ำผึ้งชันโรง2ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าประมาณ1แก้วนะคะเมล็ดฟักทอง1กำมือนะทุกสิ่งทุกอย่าง everything เนี่ยอะโวคาโดครึ่งผลด้วยนะคะเนี่ย ใส่ลงไปทีเดียวแล้วก็ปั่นเนี่ยอิ่ม ไม่อิ่มไม่มารู้ไปเนี่ยมื้อเช้า